สวัสดีชาวเบสทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Blox Strike ใช่แล้ว รอบนี้มีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Blox Strike แล้ว ก็หลังจากที่ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดต เกี่ยวกับพวก ping อะไรเลยนะครับ ก็คือ ping ถ้าปกติเนี่ย ภายในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ping จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย โดยประมาณนะครับ ทั้งทั้งที่อยู่เซิร์ฟเอเชียใช่แล้ว แต่ตอนนี้ณวันนี้การแก้ไข ping ก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดลองทดสอบกันให้ดูนะครับว่าเขาแก้ไขจริงไหม นี่นะฮะ ก็ผมไม่ได้ใช้หูฟังนะ เพราะงั้นเสียงมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ได้ใช้หูฟัง อาจจะแย่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวเล่นสดเลย เดี๋ยวตัดน้อยๆเล่นสด ก็ความคง skill play ของผมก็ยังคงอยู่นิดนึงนะฮะ ขิงนิดนึงขิงนิดนึง โอ้ยนิดนึงก็บาอะไรยิงแทบไม่โดนเลย ก็ถ้าที่สังเกตจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ศัตรูเนี่ยจะตายแบบตายง่ายและตายเร็วกว่าเดิมก็ดูจาก ping ได้เลยนี่ หกสิบ เจ็ดสิบ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ของผมก็ห้าสิบนะครับ ก็คือตอนนี้ ping สมดุลแล้วครับ การที่ ping น้อยๆระดับเนี้ยมันทำให้เราสามารถยิงคนได้ แล้วคนตายทันที แต่ถ้า ping เมื่อก่อนก็คือแบบจะประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ บางคนก็สามร้อย สองร้อยเลยนะครับ จะทำให้ยิงแล้วไม่ตายนะครับ ก็คือแบบ เออ เรายิงไปละ damage เข้าไปละร้อย ร้อย damage นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตายให้ดู นี่นี่นี่ ตรงนี้ก็จะมีบอก damage นะนี่ damage taken สาม hit แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือผมจะยิงจะต้องยิงประมาณ สี่ห้า นัดเลยนะ กว่าจะตาย เผลอๆมากกว่านั้น จะทำให้ลำบากมากเลยนะฮะ แต่ก็เพราะมันลำบากนี่แหละ คนถึงได้เลิกเล่นกัน แต่ตอนนี้มันได้แก้ไขแล้ว เพราะงั้น คนก็ไม่น่าจะเลิกเล่นแล้วนะครับ ก็ยังมีอัปเดตอะไรอีกมากมายนะครับ ที่มันแบบอัปเดตแบบที่ที่ผ่านๆมานะ ยังไม่ได้เอามารีวิวหรือเอามาบอกกัน อย่างเช่นพวกเรื่องระบบร้านค้าที่เอาออกไปแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นแบบเออสมมุติเราสุ่ม skin ได้ใช่ไหมเราก็จะเอา skin มาขายอย่างนี้ได้นี่ครับ แบบขายสดเลยไม่ต้องรอคนซื้อ แบบขายแล้วขายไปเลย ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ แค่อยากจะบอกมาบอกว่า เออ นี่มันแก้ ping แล้วนะ ทุกคนกลับมาได้แล้ว กลับมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ Blox Strike ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนยินดีต้อนรับ ping แก้แล้ว ping แก้แล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็ กลับมากันเยอะๆนะครับ ผมหวังแค่นั้นแหละ จบคลิปเพียงเท่านี้